บอกแค่วันนี้
กูก็คิดว่าไอ้นี่ดิ ที่มันได้เลยมันหยิบข้าวอ่ะ
กล้องไม่เห็นนะ ประกัดเฟี้ยวได้ จับมันมาที่ซานนี้อ่ะ
ไปไหนอีกเดี๋ยวต้อง เทขยะลงแบบ เก็บหมด
อ่าโต๊ะหมอนเต็มเลย
อุ้ย
เออก็ไม่ได้เทเลยบอกให้เททุกวันล้างถังเปล่า
ตัวนี้ไม่ค่อยสวย
ไปล้างถังแล้วเอาฟองเกลือจับยัดเทล้างถังให้เรียบร้อย
แช่ใบตะไคร้แม่งเลยนะครับ
ตัวนี้เล็กเกิน
แช่ใบตะไคร้ก็เคี้ยวได้ มันทำให้เกล็ดแข็งด้วยแช่ใบตะไคร้ เกล็ดแข็งสีเข้มเพราะฟันมันด้วย อยากดูนี่
ใบจากเนี่ย
ฮะ
ใบจาก
แล้วตอนนั้นตอนที่ป่าเลี้ยงป่าป่าแช่ใบตะไคร้ ดองไว้ก่อนสามอาทิตย์หนึ่งรอให้น้ำมันออก
รักษาแผล
ตัวนี้ยังเปรี้ยวอยู่
ไอ้นี่ด้วยน้ำมันทำให้เกล็ดแข็ง
แต่ก่อนมันช้อนตรงร่องน้ำตรงนี้นี่
ตรงไหน
ตรงร่องน้ำ
ตรงนานอ่ะ
งานเวแต่ก่อนมันอยู่เยอะแต่ก่อน
มันหายไปหมดแล้ว โทรเล่นโทรศัพท์บ่อยไง
ไปเลยนะ
ใช่ค่ะกูก็ไปน้ำตกค่ะ
เฮียมีแผนเฮียเนี่ยแผนสำรองเยอะ
กูไม่ได้ธุระกับพวกมึงค่ะ
เอารถไปสิเดี๋ยวจะออกตลาดแป๊บนึงไปซื้อพริกซื้ออะไร
ไปนี่รับหลานแป๊บนึง
ทำให้เรือไปบ้างขาว
อุ้ย
รับหลานที่ไหน
มันเรียนแขกไม่ใช่เหรอไอ้ตีน่ะ
ตัวนี้เฉยๆอุ้ยคีบสวยอยู่
ตัวเมียหรือเปล่าจอง
อืม
แต่ส่วนใหญ่ได้ตัวเมียตัวเมีย ได้อย่างเยอะแต่ปล่อยเอาตัวผู้ ตัวเมียมันไม่เท่าไหร่
อุ้ย หล่นไม่ทัน ตัวนิดหนึ่ง
ซื้อหางเขียวมาอีก
โตช้าที่เป็นไง
ช้อนตัวหางเขียวมาอีกมีแดงมีเขียว
ฮะ
เขาเนี่ยขวดโซดาต้องหาอีกบานเลย ลูกหลวงบ้าเลย มาตัวแรกตัวสองยังไม่พอตัวที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันก็จะมา
นายกินน้ำมั่งเนี่ย
เสือดูไอ้เสืออย่าให้มันออกเอามาแล้วเสือเอาเสือเข้าบ้าน
ตัวสองไม่ได้เอามา
ไปไหนแล้ววะ
โทรไปเรื่อยนางฟ้าแล้ว
ไฟฟ้าไป
ฮะ นัดคืนตังค์มัน
อ๋อ
คืนตังค์พรุ่งนี้ไงวันนี้เพื่อนเจ๊คุณเรื่องเลยบอกวันเสาร์
บอกมันให้ดู มัน เพราะมันจะลงมาเดี๋ยวมันจะเอามันจะมาทำบุญ
เดี๋ยวดู
มันเอามะม่วงมา เรื่องของเรื่องอ่ะ
เหมือนต้องเป็นวันเสาร์อะดิ
เพราะไปพรุ่งนี้ม้าจะเปิดร้านเหรอไอเดียไม่อยู่
ไม่เปิดไม่ไหวหรอกนอน
ทางไฟฟ้ามันว่างก็ไปเที่ยวน้ำตกบ่
ฮะ
ฟัง
หยุดแล้ว มันมีรถด้วย
มันมีรถด้วย
อีจูก็อยู่จูรถก็อยู่
จูไปทำงาน
งานไปทำงานพรุ่งนี้ เออถ่ายฟ้าดิ
โทรศัพท์ไม่มี
ได้ไปได้กันหมด โอ้ยทีนี้แม่งจับยากไว้สัส ยังเปรี้ยวอยู่เลย
ต้มเลย
อืม
ช่วยหนูต้ม
ลองดูก่อน กับเรือ
เออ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 ลองดูลองดูลองดู
หาคนเงินก่อน อะไร
บอกลองดูก่อน
ได้แล้วนี่ตัวโคตรเล็กเลย
จะไปด้วย
เดี๋ยวหนูหาขวดโซดามาให้เอาป่ะ
อืม
หนูหาขวดโซดามาให้เอาไหม
ซื้อโซดามาเททิ้ง
ฮะ
โอ้โหแม่งโดน
โทรเฟซเลย
ทำมาให้ดีกันนะมึงเกรงใจน้องมัน
อืม
มีเฟซกลัวไม่รู้เรื่องโทรธรรมดาดีกว่า
ออกมาสิ
แล้วยืมรถมันไปไหนไปน้ำตก
อุ้ย อืม ก็ได้ไปแค่น้ำตกไปเลย ไกลไปเกรงใจมัน ไม่ใช่รถไอจูรถไอจูไปได้อยู่หรอก
อ้าวในกระเป๋าที่ไม่มีเหรอ
โอ้กระเป๋าโต๊ะอยู่ตรงโอ่งเนี่ย
เดี๋ยวตรงโอ่งเนี่ย
หรือจะไปพัทยา <laughs> แต่ไม่รู้บ้านจูอยู่ไหน แหม มาเหอะเดี๋ยวก็ดังรุด อุ๊ยอุ๊ยตายก็ตอนนี้แหละ
หลังหัก
หลังหักแล้วลูก
ตอนนี้เหรอ
เออ
มีแต่เข้าหัวลงไอเนี้ยหางลง
หางมันก็ฉีกไปสิลูก เออ นะเนี่ยปลาอะไรอ่ะ
อ่ะตัว
อ่ะเดี๋ยวดู
เจ๊
โอ้สะท้อนแสงสวยสวยจัดขวดไม่สวย ขวดตากแดด
ย่างไอ้ด้าไม่เติมลมเลยล้อหน้าล้อหลังแบนแซดเลย
เรียกคุณนายดาหน่อยดิ
ยางออก
อรุณช่วยอะไรหน่อยดิ เอา
ฮะ
ลองแป้งเปิดเช็คน้ำมันเครื่องดิ
น้ำใส่ขวดนี้ให้หน่อย
ก็ควรนะ
ลอง
หมุน
ใส่ขวดนี้
ดูดิลองล้างดูดิ
ดูน้ำมันเครื่องดิ
ตอนนี้มีขวดเนี่ย
เช็คตัวนี้เลย
เออเช็คเลย
โอ้โหเหี้ยเอากุญแจมาไข
อืมเร็ว
อยากรู้น้ำมันเครื่องมันแห้งมันอะไรหรือเปล่ามันเหนียวหรือเปล่าเครื่องมันอืดอืดเหลือเกิน
ล้างขวดให้กัน อะไรดิ ไม่ใช่
โคตรอืดอะ
ถอนไปไหนแล้ว ก็เดินเข้ามาดิ
อยู่ฟ้าเนี่ยเหรอ
ไม่เอาขี้เกียจเดินเข้าไป
ไล่ขายปลาครับปลากัด
ห้าศูนย์สามอ่ะ
ปลากัดจีนไม่ต้องไปไล่หรอก
เอาไงกันเออดูให้แน่ก่อนเดี๋ยวมะจะได้ไป
ควาย ไล่เหี้ยปลากัด
เดินซื้อ
จ๊ะ
จีน
ก๋วยเตี๋ยว
หืม
จะชวนออกไปข้างนอก
เขาต้องไล่ปลากัดปลา
จูฟ้าหรือจูอะไรจูฟ้าฟ้าฟ้าไหนเนี่ย
ฟ้ามีสองฟ้าแหละห้ากดเจอหนึ่งอ่ะ
มันจะไม่กัดเหรอ
นี่
เนี่ยกระจูฟ้า
เออ
ฟ้าสองเนี่ยนะ
อย่าไปเล่นมันโดนกูเนี่ย
เออห้าศูนย์สามอ่ะ
ถึงมากไม่ดีหรอก
ศูนย์ศูนย์สี่
ไม่ใช่ มันพิมพ์ให้กูเอง
ปลากัดมีกี่ตัวน่ะห้าตัว
สองแปด
เท่าไหร่อ่ะ
หกสองแปด
เจ็ดตัว
ไม่ใช่ ห้าศูนย์สาม
เจ็ดตัว
ห้าศูนย์สามไม่มีนะ
ถ้าสองตัวนี้ผสมกันได้นะ
มานี่ดิมานี่ดิ
ปลากัดจีน
ก็มี
ไม่ใช่มันจะสวยไง
จูฟ้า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 
แดงกับฟ้าไอ้แดงกับ
จูแฟดแฟดแฟด
สีน้ำเงินอ่ะ
ไอ้แฟดนั่นไอ้แฟด
ฟ้าอยู่ไหน
นี่ฟ้า
เออ
นี่เจ็ดห้าศูนย์สาม
เดี๋ยวดูจับปลากัด
ฮะ
บ้า
มือดับปีเลย
บ้าอะไร
ขี้ปลา
ไม่งั้นก็โบโทรเบอร์น้อง
ศูนย์แปดสามแปดหกสี่
นี่
ว่าเหมือนตีนเงาะบวมเลย
เจ็ด ห้า ศูนย์สาม
กับข้าวสำรับเรียบร้อยไหม
ชิ้นแรกครับล้างเลยรวด
แล้วทำเรียบร้อยไหม
ทำไปไหนวะเซน
เดี๋ยวจะปิดไก่ด้วย
เซน เซน
แล้วเดี๋ยวกูก็จะโดนมันนะมันก็จะบ่นว่า ทำไมมึงไม่บอกกูเรื่องนี้กูจะได้แรงไง ฮัลโหลน้องเหรอ ไอ้ฟ้า
ตัวนี้ใหญ่สุด
ตัวนั้นสีสวยเนาะ
แสบแก้วหู
ใช่ตัวนี้ตัวนี้โตเร็วกว่าเพื่อนเลย
สวยด้วยเนาะ
รุ่นเดียวกันนะเนี่ยแต่อันนี้โตกว่าเพื่อนเลย
มึงต้องกินลูกน้ำ
มาก็ให้ลูกน้ำเลยลูกน้ำมันหมดแล้ว
ฮะ ทำไมอ่ะ เออแดงกินสนาม
ฟ้า ไปเที่ยวน้ำตกปะ พรุ่งนี้ ยืมรถหน่อยดิถ้างั้นยืมได้ปะ
ครับ
เราไม่มีแบบเนี้ย
เรียบร้อยเกม
เราไม่มีแบบแก่
สั่งไอ้จูหยุดเลย บังคับมัน
โอเคนึกว่ารถมีแบบลืมไปว่ามึงบอกกูอยู่รถไม่มีแบบ
ปลากัดจีน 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 อันนี้เป็นปลากัดป่าที่ ผมไปช้อนมานะครับ อันนี้โตโตสีสวยมาก ส่วนอันนี้น่าจะเป็นพวกตัวเมีย ช้อนมารุ่นเดียวกัน นี่ครับนี่ก็ตัวผู้ ปลากัดป่า ปลากัดป่ามีอยู่หนึ่งสองสามสี่มีอยู่นี่ ตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย อันนี้ช้อนมาจากแถวบ้านนะครับ อันนี้ปลากัดจีนเขาให้มา ภูมิใจตัวนี้มากโตไวมากเลย